นี้อยู่กับเราแล้วนะคะ ขอต้อนรับค่ะ คุณวันเพ็ญช่างโทรเลขนะคะ ผู้แทนทวีปอเมริกา วัดพระธรรมกายจอร์เจียสหรัฐอเมริกา สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับคุณวันเพ็ญครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพิธีกรทั้งสามท่านนะคะ
ค่ะ
ค่ะโอ้โห
อืม
นี่ต้องบอกว่าใบหน้าอันเลิศเบิกบานนะคะ ในการที่เราจะมาสั่งสมบุญ แต่ต้องถามคุณวันเพ็ญก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ว่าที่สหรัฐอเมริกาที่จอร์เจียตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้เวลา11โมง25นาทีค่ะ
อืม ก็คือ
นะคะ
ค่ะ
ก็
นาที
นะคะก็ดึกเลยนะ
ค่ะ
ห้าทุ่ม
คะ
5
ห้าทุ่ม
5
ทุ่ม
เกือบครึ่งค่ะ
ทุ่มใช่ 11 โมงก็คือ5ทุ่มใช่ดึกนะคะ
โอ้ แต่เวลาดีเวลาเดียวเวลาธรรมกายเนาะโอ้ดังนั้น
ดึก เวลาเดียว
<chuckles>
เดี๋ยวต้องเรียนถามคุณวันเพ็ญอย่างนี้เลยนะครับว่าได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายแล้วก็ได้มีโอกาสมาร่วมกันสร้างบารมีอย่างไรบ้างอะครับอยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
<laughs> ค่ะ
ได้ค่ะก็พี่วันเพ็ญได้มีเพื่อนอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะคะเป็นเพื่อนรุ่นพี่
ครับ
ได้ชักจูงพี่และชวนพี่ทำบุญ วัดพระธรรมกายที่แคลิฟอร์เนียค่ะโดยแบบว่าพี่ก็เคยไปวัดพระธรรมกายจอร์เจียไม่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ชวนบุญตอกเสาเข็มต้นแรก
อืม
อืม
แล้วก็ทำบุญตอกเสาเข็มพันปีทำบุญตอกเสาเข็มต้นสุดท้ายแล้วก็ได้สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวที่สลักชื่อนะคะ
อืม อืม
ก็
อืม
ค่ะ
รวมทั้งหมดก็
สาธุสาธุ
สาธุ
17ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ
นะคะก็สั่งสมบุญแบบเข้มข้นมาตลอดเลยนะคะต้องถามเลยว่าอะไรเป็นความรู้สึกที่ทำให้คุณวันเพ็ญแม้อยู่ในต่างแดนเนาะแต่รู้สึกว่าอยากที่จะสั่งสมบุญแล้วพอมีกัลยาณมิตรมาทำหน้าที่เชิญชวนเนี่ยก็ตกลงไปกับเขาทันทีเลยอะคะ
อืม อืม
ตรงค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้ว
อืม
อืม
เพราะว่า คุณชอบทำบุญมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะอยู่กับยายก็ทำบุญมาตั้งแต่เล็กยันโตเพราะเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ
ครับ
อืมนะคะพอ
ก็เลยพอเพื่อนรุ่นพี่ชักจูงมาก็ชวนพี่วันเพ็ญทำบุญกันนะอันนี้คือบุญใหญ่บุญที่วัดพระธรรมกาย ถึงพี่ไม่รู้จักพี่ก็ทำแล้วทำไปทำไปพี่ก็เริ่มรู้ว่านี่คือวัดพระธรรมกายค่ะ
อืมนะคะ
ค่ะ
อืม ให้คุณหมอใบเฟิร์นได้มีโอกาสถามพี่วันเพ็ญบ้างนะครับโอ้โฮพอเห็นใบหน้าแห่งความสุขความ
ค่ะ
ค่ะ
สำเร็จแล้วเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ก็อยากจะ ถามพี่วันเพ็ญค่ะว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยได้ให้อะไรกับพี่วันเพ็ญบ้าง
ครับ
ที่ส่งเสริมให้ชีวิตของพี่วันเพ็ญเนี่ยได้ประสบกับความสุขและความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อ๋อก็วัดพระธรรมกายได้ให้ชีวิตใหม่กับพี่ได้ฟัง หลวงพ่อ ท่านเทศน์แล้วก็ได้ดู case study ชีวิตของแต่ละบุคคลและก็ตรงกับชีวิตของพี่พี่เป็น
อืม
แม่ค้าเปิดร้านอาหารไทยใน อเมริกานะคะแล้วก็ขายเหล้าขายเบียร์
อืม
ก็ ทำให้แบบว่าขายดีแต่ก็ไม่มีเงินเหลือค่ะ
อืม
อืม
แต่พอหลังจากนั้นก็หลวงพ่อได้บอกว่าให้เทเหล้าเผาบุหรี่นะคะ พี่ก็ได้ทำการเชิญนิมนต์ หลวงพี่สงวนค่ะท่านเจ้าอาวาสวัดธรรมกายจอร์เจียได้ไปทำพิธีเทเหล้าเผาบุหรี่หลังจากนั้น
ครับ
พี่วันเพ็ญก็ขายแต่อาหารอย่างเดียว
อืม
ชีวิตก็ เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นทุกวันนี้แหละค่ะทำให้เรายิ่งอยากได้ทำบุญมากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ
โอ
บุญอะไรที่หล้วงพ่อให้มาพี่วันเพ็ญทำหมดทุกบุญเลยค่ะ
อืม โอ้
โอ้ส
ยสาธ
ค่ะ
าธุเ
ุ
สาธุ
อ๊ะต้อง
ฟังแล้วปลื้มใจครับ
ค่ะ
สอบถามเพราะว่าการที่เราไม่ได้ขายเหล้าขายบุหรี่เนี่ยแล้วยิ่ง
อืม
ค่ะ
เป็นในต่างประเทศด้วยนะ
อา
คือมันไม่กระทบต่อเม็ดเงินเนาะที่จะเข้ามาในร้านของคุณวันเพ็ญเลยเหรอคะหรือว่าพอทำกับไม่ทำเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงที่เราสามารถสัมผัสได้เลยว่าเออมันมีความเปลี่ยนแปลงอะค่ะ
ครับ
มีความเปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะตอนที่พี่ขายเบียร์ขายไวน์
อืม
ขายดีค่ะแต่เงินไม่เหลือค่ะ
อืม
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 เงินเข้าข้างหน้าออกข้างหลังเดี๋ยวนั่นเสียเดี๋ยวนี่เสีย
ครับ
อ๋อ
แต่พอพี่เลิกขาย ขายแต่อาหารอย่างเดียวพี่ก็คิดว่าจะกระทบกระเทือนกับร้านอาหารแต่ไม่เลยค่ะยิ่งขายดีกว่าที่เราขายเบียร์ขายไวน์ค่ะ
โอ้แสดงว่านี่
อืม
อืม
มันเป็นการยืนยันเลยนะยืนยันคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ยืนยันคำสอนของครูบาอาจารย์เรื่องของการรักษาศีล
แตกต่างกันมาก ยันค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
นี่ถ้าศีลดีเนี่ยนะคะโอ้สามารถรักษาทรัพย์เราได้อืม
ใช่นี่ไงเศรษฐกิจกับจิตใจถึงไปด้วยกันเนาะโดยเฉพาะเป็นสัมมาอาชีวะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งในมรรคมีองค์8นะครับในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยพี่วันเพ็ญครับได้มีโอกาสฟังพี่วันเพ็ญว่าโอ้โหตั้งแต่เข้ามาสร้างบารมีกับหมู่คณะเนี่ยทำทุกบุญ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบุญเสาแก้วพันปีสร้างศาสนสถานต่างๆแล้วบุญที่กำลังจะเกิดขึ้นคือการหล่อพระบรมพุทธเจ้าเพื่อประดิษฐานณเกาะแก้วเจดีย์สวรรค์พี่วันเพ็ญมีความปลื้มปีติใจในบุญนี้อย่างไรบ้างอยากให้ถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับฟังนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหพี่ปลื้มใจปิติใจแล้วก็ดีใจที่หลวงพ่อท่านเมตตาได้มีหล่อ พระบรมพุทธเจ้าพี่ก็ได้ทำทั้งสี่ทิศเลยนะคะได้
อืม
อ๋อสาธุค่ะ
ใส่ สาธุค่ะใส่ชื่อคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวลูก
อืม <chuckles>
และสามี ทั้ง8ทิศเลยและว่าปลื้มมากเป็นบุญที่ใหญ่ที่ พี่ปลื้มมากเลยปิติยินดีมีความสุขมากเลยค่ะที่หลวงพ่อท่านเมตตาให้ลูกๆได้ทำบุญแล้วก็ ไปประดิษฐานอยู่ที่เกาะแก้วเจดีย์สวรรค์ ใครได้ไปกราบไปไหว้ทำให้พี่ยิ่งปลื้มหนักขึ้นทุกวันทุกวันเลยค่ะและดีใจมากค่ะ
ค่ะ
อยากถามความปลื้มนอกจากพี่วันเพ็ญแล้วหมู่คณะที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียมีความปลื้มความอเลิศเบิกบานยังไงกับบุญหล่อพระบรมพุทธเจ้าครั้งนี้ด้วยอะค่ะ
ค่ะ
โอ้โหทุกคนปลื้มตื่นเต้นดีใจทุกคนมากันทำบุญวันนี้มารับ เอ่อ สุวรรณ
สุวรรณนิธิสุวรรณนิธิ
สุวรรณนิธิ
นิมิตค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
โอ้สุวรรณนิมิตกันทุกคนมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใส
ผม อืม
ตื่นเต้นกันแบบว่าปลื้มกันทุกคนเลยค่ะ
อืมนะคะโอ้โฮต้องบอกว่า
อืม
<chuckles> ค่ะมากัน
เป็นผู้รักในการสั่งสมบุญกันอย่างยิ่งเลยนะทุกๆท่านเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
รักในการสะสมบุญกัน รักทำบุญทุกบุญที่หลวงพ่อให้มา
อืม
ทุกคนที่กัลยาณมิตรที่นี่ที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียปลื้ม มีความสุขยินดีมีความสุขดีใจมากๆเลยค่ะ
อืม
โอ้โฮฟังแล้วรู้สึกว่าอยากเอาตัวของเราทั้ง3คนเนี่ยไปอยู่ที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียเนาะอยากไปสัมผัสแต่ว่าเดี๋ยว
อยากไปสัมผัสนะ <chuckles>
ใช่ค่ะ <chuckles>
คงจะได้มีโอกาสชมผ่านโซเชียลทาง Social Media ครับคุณวันเพ็ญ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วบรรยากาศในวัดตอนนี้คึกคักครึกครื้นยังไงบ้างอะครับพี่
ค่ะเชิญเที่ยว
เพราะว่าดึกแล้วนะถ้า 11
วันเพ็ญตอนนี้ดึกแล้วนะ
5 โมง
นาฬิกานี่ไม่ใช่11นาฬิกาไทยนะคะ 11นาฬิกาที่นู่น
5 ทุ่ม ค่ะ 5
5 ทุ่ม
PM นะคะ
ทุ่ม
แล้ว
เออ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ขึ้นแล้วค่ะ
อืมบรรยากาศเป็นยังไงครับ
ก็ คึกคักก็เสร็จพิธีก็ช่วยกันเก็บของช่วยกัน จัดสถานที่ เป็นเจ้าของวัดกันทุกคนช่วยกัน ทุกอย่างค่ะแป๊บเดียวเสร็จ <chuckles>
อื แล้วเราได้มีการเตรียมสถานที่ในการที่จะประกอบพิธีกรรมหล่อพระบรมพุทธเจ้าพร้อมๆกับที่วัดพระธรรมกายประเทศไทยด้วยไหมคะที่นั่น
ค่ะทำค่ะทำด้วยค่ะเตรียมไว้
อืม
อืม
ฮะ
โอ้โฮ
ทั้งพระภิกษุแล้วก็ กัลยาณมิตรแล้วก็ พี่น้องก็ได้มาเตรียมกัน ทุกอย่างค่ะ
ครับผม
โอ้ถ้า
อ๋
ค่ะ
จะ
อ
นับเวลาเนี่ยอีก2-3ชั่วโมงที่เราจะได้ประกอบพิธีกรรมที่ฝั่งนู้นเนี่ยอาจจะเกือบเช้าเลยนะคะ
ตี 1 ตี 2 ใช่
ครับ
อาจจะเกือบเช้าเลยต้อง
ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
บอกว่าต้องอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเลยที่แบบ
อืม
ค่ะ
ตั้งใจกันขนาด
ใช่
ใช่ค่ะ
นี้
นี่ไงเนาะคุณหมอ
ค่ะตั้งใจทุกคนมีความสุข
ครับ
alert กันทุกคนเลยค่ะ
โอ้สาธุครับโอ้โฮคุณหมอใบเฟิร์นได้ฟังรณกรได้ฟังคุณสุชาดาได้ฟังก็ปลื้มใจนะครับ
ค่ะ ปลื้มไปด้วยนะคะ
วันนี้ทางรายการก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับแล้วก็ขอบพระคุณคุณวันเพ็ญช่างโทรเลขนะครับผู้แทนทวีปอเมริกาจากวัดพระธรรมกายจอร์เจียสหรัฐอเมริกาครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ค่ะ
สา
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะอนุโมทนาบุญค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืมนะคะ
อืม
ค่ะ
ใบเสียง
ครับ